วัฒนธรรมของภาคเหนือเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงไปมากตอนนี้นะ สมัยก่อนเนี่ยเราไม่ต้องถือแก้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับไป
ออกกำลังกายนะครับ
ครับ <laughs> ผมไม่ค่อยได้ปั่นแล้ววันนี้ <laughs> เราได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของวัฒนธรรมภาคเหนือไปเยอะเลย สมัยก่อนเนี่ยทุกบ้านเนี่ยจะมีน้ำหม้อน้ำไว้หน้าบ้านเกือบทุกบ้านนะ แล้วก็จะมีเขาเรียกน้ำบวย น้ำบวยก็คือกระบวยเนี่ยเอาวางไว้บนปากหม้อ คนเดินผ่านไปมานี่ใครหิวน้ำก็ตักน้ำกินได้ก็คือบ้านไหนก็ได้ แต่ปัจจุบันนี้เราจะไม่เห็นวัฒนธรรมนะเลิกหมดแล้ว แล้วไอ้หม้อน้ำที่ว่านี่ก็คือหม้อหม้อดิน ใส่น้ำแล้วมันจะเย็นไม่ต้องใส่น้ำแข็ง เมื่อก่อนลุงวันเคยนะไปกินเหล้ามากลับดึกๆเนี่ยบางทีก็แวะกินน้ำข้างทาง ซึ่งเขาจะอยู่หน้าบ้านเขาแล้วก็มีซุ้มมีหลังคาเล็กๆ แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เจอวัฒนธรรมแบบนั้นแล้ว แต่จะเห็นวัยรุ่นเนี่ยถือ แก้วน้ำแก้วน้ำแฟชั่นนะถือไปใส่กาแฟใส่ น้ำหวานๆก็ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่านั่นแหละเราจะปฏิเสธการเปลี่ยนแปลงก็ไม่ได้ วัฒนธรรมบางอย่างมันก็หายไปตามเวลาของมันนะ